โอ้ยสวยมากเลย นี่ก็เป็นนกยูงรำแพนนะคะ อยู่ที่ วัดหลวงตามหาบัวนะคะ มาเจอพอดีเลย เจอพอดีเลยค่ะเนี่ย สวยมากเลย
ไอโฟนสิบห้ามันบ่มันบ่รับเลยป่ะจ้ะ โอ้ยเดี๋ยวซื้อใหม่กันเลย
<laughs> สวยไหมน้องใบบุญสวยไหมคะ
จ้า
นี่
เอารับไปเบิ่งเลยสนะรับแพ้ให้แม่นก้อนใส่
อยากเห็นหน้าจังเลย หันหน้าให้ดูหน่อย หันหน้าให้ดูหน่อยเย้โอ้ย สวยมากเลย ดูสิ
โตเนาะค่ะผู้บ่า
วางแล้ว